เจอไวเดออย่าอายทำกินอย่าเมินเงินน้อยอย่าคอยวาสนาะจงตั้งใจเหตุเวียกและหาเงินให้ได้หลายๆเพราะชีวิตของคนเฮามันขับเคลื่อนโดยเงินโมแมนขับเคลื่อนโดยคำนินทาเพราะเวลาเดือดห่อนมาคนนินทาก็ใบสวยเหลือเฮาอันใดจงอย่าไปแค่คนอื่นหลายเกินไปคนหอยคนเบิ่งเฮาหอยแบบคนพันคน คิดกับเฮาพันความคิดจงแค่ตนเองและบ่อสางความเดืออนหอดในกับไผส่วนไผสีหมักหรือบ่มักเฮามันบ่แแ่นปัญหาของเฮาแต่มันเป็นปัญหาของเขาจงบินให้สูงกว่าสิ่งที่คิดเพราะชีวิตมันหน่อยกว่าสิ่งที่หวังจงเว้าให้หน่อยกว่าสิ่งที่พังแล้วจงเหตุให้ร้ายกว่าสิ่งที่เว้า